ตอนเช้าของวันที่ป12พค2020ยู่ที่แผนกวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแขวงขมวนได้จัดพิธีทำลายสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาประจำปี2020โดยการเป็นประธานของท่านานางแตงอ่อนลินสมภูหัวหน้าแผนกวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแขวงขา่วมมีคณะผู้พ,พิศอบจากแผนอกอุตสาหกรรมและการค้าแขวงคณะผู้พ,พิศอบจากคงเขตป้องกันความสงบแขวงพร้อมโดยพนักงานวิสการภายในแผนกดังกล่าวข่วม ในพิธีบรรดาปูข้าหว่วยังได้พร้อมกันหับฟังบทสรุปการเคลื่อนไหวเวียกงานทรัพย์สินทางปัญญาประจําปี2 0 0โดยปฏิบัติตามทิศทางแผนการของแผนกวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแขง่งในการคุ้มครองเวียกงานทรัพย์สินทางปัญญามาตรฐานและวัดตทกภายในแขวงดังนั้นทั้งแะนงทรัพย์สินทางปัญญามาตรฐานและวัดแทกจึงได้ลงเคลื่อนไหวกวดการตัวจริงยูบรรดาบริษัทหางหันต,ต่างๆภายในแขวงขมวน เพื่อกดการทังการผลิตและจำหน่ายสินค้าประเภทต่างๆซึ่งสามารถกวดกาสินค้าในคงเขตเมืองทะเขกตามท้องตลาดและห้างหานขายเครื่องย่อยภายในทิศบาลเมืองตะเขกได้จำนวน93หานกวดพบ6หานและยูเมืองหนองบกสามารถกวดได้57หานกวดพบจำนวน11หานที่มีสินค้าปลอมแปลงและละเมิดเครื่องหมายทางการค้า พร้อมทางยึดสินค้าที่ละเมิดดังกล่าวจากนั้นทางคณะประธานพร้อมโดยพักส่วนที่เกี่ยวข้องและพนักง,งานวิศการที่เขาห่วมก็ได้พร้อมกันปฏิบัติการทําลายสินค้าละเมิดที่ยึดมาได้เป็นต้นแมนแป้งนัวกาจองลาซาสูรสจํานวน2 4 7ถงุงเหล้าขาวกายกโปสุดย้อนเหล้าต้มเวียงจันกายกโป้จานวน762แพ็ครวมมูลค่าทั้งหมด 31ล้าน352 0 0บทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการปกป้องผู้ประกอบการที่จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าก็คือการหักษาสุขภาพของผู้บริโภคนักข่าววิทยุแขวงขมวนรายงาน